ช่วงทำเลขายดี สนับสนุนโดย ทำเลขายดี ตลาดนัดสวนมาลี ตลาดเที่ยงหลังช่องสาม จัดโปรโมชั่นพิเศษ ออกบูธค้าขายหลังโควิดเพียง หนึ่งร้อย บาทต่อวัน เปิดขายได้ตั้งแต่เวลา เจ็ดโมงครึ่งถึงบ่ายสองโมง ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ พ่อค้าแม่ค้ารีบจองด่วน ขายก่อนใครไปจนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง สี่ ห้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ติดต่อคุณมน เปิดขั้นตอนการซื้อแฟรนไชส์กาแฟ Cafe Amazon ชัดๆ สี่ร้อย ใบสมัครต่อเดือน เราอาจจะไม่แปลกใจกันเท่าไหร่นักที่จะมีนักลงทุนและผู้สนใจอยากจะเปิดร้านกาแฟ Cafe Amazon เป็นจำนวนมาก เพราะแบรนด์เป็นที่นิยมในตลาด หากใครที่สนใจซื้อแฟรนไชส์จริงๆ ก็ต้องรีบกันหน่อย เพราะปัจจุบันมีผู้สนใจเป็นจำนวนมาก โดยผู้บริหาร Cafe Amazon เคยบอกว่ามีผู้สมัครแฟรนไชส์ซีเข้าไปกว่า สี่ร้อย ใบสมัครต่อเดือน จึงต้องใช้เวลาในการพิจารณากันอย่างรอบคอบ ทำให้ผู้สมัครแฟรนไชส์ซีเข้าไปอาจจะต้องรอคิวนาน หรือบางรายอาจจะไม่ผ่านคุณสมบัติในการพิจารณา แต่ถ้าใครสนใจสมัครซื้อแฟรนไชส์กาแฟ Cafe Amazon จริงๆ วันนี้เว็บไซต์ thaifranchisecenter dot com ก็มีวิธีการและขั้นตอนมานำเสนอให้ทราบกัน ทั้งข้อมูลจากบริษัท รวมไปถึงการสัมภาษณ์แฟรนไชส์ซี Cafe Amazon ตัวจริงเสียงจริงกันด้วยค่ะ ข้อควรรู้ก่อนสมัครซื้อแฟรนไชส์ Cafe Amazon ขั้นตอนแรกต้องทำการศึกษาหาความรู้เรื่องระบบแฟรนไชส์ให้เข้าใจ รวมไปถึงเรียนรู้วิธีการซื้อแฟรนไชส์ Cafe Amazon หลังจากนั้นก็ควรที่จะจัดตั้งบริษัทให้เป็นนิติบุคคล บริษัทจำกัด เพื่อเป็นตัวแทนในการซื้อแฟรนไชส์ เพราะคุณสมบัติของผู้ได้รับสิทธิ์แฟรนไชส์จะต้องมีสถานะที่เป็นนิติบุคคลเท่านั้น มีความพร้อมด้านการลงทุน เงินทุนหมุนเวียน และบุคลากรประจำร้านกาแฟ หลังจากที่จัดตั้งบริษัทเสร็จแล้วจะต้องหาทำเลในการเปิดร้านกาแฟ Cafe Amazon ซึ่งถือได้ว่าสำคัญเป็นอย่างมาก โดยถ้าเป็นรูปแบบนอกสถานี ร้านจะมีลักษณะเป็นอาคารเดี่ยว ตั้งอยู่บนที่ดินที่มีศักยภาพเพียงพอ และมีความเหมาะสมต่อการเปิดธุรกิจร้านกาแฟ Cafe Amazon ขนาดพื้นที่ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย ตารางเมตรขึ้นไป พื้นที่ตั้งสามารถสังเกตเห็นได้โดยง่าย พื้นที่ตั้งของร้านต้องไม่ขัดต่อกฎระเบียบข้อบังคับต่างๆของหน่วยงานราชการ ต้องไม่อยู่ในพื้นที่ระยะถอยร่นตามกฎหมายควบคุมอาคาร และหรือข้อบังคับบัญญัติท้องถิ่น สำหรับส่วนรูปแบบในอาคารจะต้องเป็นพื้นที่ตั้งอยู่ภายในอาคารอย่างเช่น ห้างสรรพสินค้า อาคารสำนักงาน อาคารพาณิชย์ เป็นต้น ขนาดพื้นที่จะต้องมี สี่สิบ ตารางเมตรขึ้นไป และพื้นที่ของการจัดตั้งร้านจะต้องอยู่ในบริเวณที่มีคนผ่านไปมาไม่น้อยกว่า สามพัน คนต่อวัน เมื่อคุณได้ทำเลที่คิดว่าเหมาะสมแล้ว คุณก็ต้องสมัครขอรับสิทธิ์เป็นแฟรนไชส์ซีผ่านทางเว็บไซต์ cafe amazon dot com แล้วกรอกข้อมูลต่างๆให้ครบถ้วน เพื่อให้ได้รับการพิจารณาโดยเร็วที่สุด หลังจากนั้นอาจจะ หนึ่ง เดือนหรือ สี่สิบห้า วันขึ้นไป ถ้าหากคุณส่งเอกสารครบสมบูรณ์ และผ่านการพิจารณาแล้ว ทางบริษัทปตท.ก็จะได้ส่งทีมงานและทีมการตลาดของแฟรนไชส์ร้านกาแฟ Cafe Amazon มาดูทำเลที่คุณได้เลือกไว้ สำหรับการเปิดร้านกาแฟ Cafe Amazon ที่คุณได้แจ้งเข้าไปในใบสมัครแฟรนไชส์ก่อนหน้านั้น ในช่วงแรกๆที่ปตท.เปิดรับสมัครแฟรนไชส์ใหม่ๆ ขั้นตอนของการขอซื้อแฟรนไชส์ร้านกาแฟ Cafe Amazon อาจใช้เวลาไม่นาน เมื่อเทียบกับปัจจุบันแล้ว เพราะปัจจุบันมีผู้สนใจซื้อแฟรนไชส์ Cafe Amazon เป็นจำนวนมาก และในการเปิดร้านกาแฟเรื่องของทำเลที่ตั้งเป็นเรื่องที่สำคัญมาก ทำให้ขั้นตอนในการพิจารณายากขึ้นมากกว่าเดิม ขั้นตอนการเปิดร้านกาแฟ Cafe Amazon จากปตท.หนึ่ง ผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์เป็นผู้เสนอพื้นที่มาให้ปตท.พิจารณา ทั้งนี้ห้ามมิให้ผู้สนใจลงทุนเข้าทำสัญญาจองหรือสัญญาเช่าพื้นที่กับเจ้าของพื้นที่ก่อนที่ปตท.จะอนุมัติให้สิทธิ์แฟรนไชส์แก่ผู้สนใจลงทุน หากเกิดความเสียหายใดๆ ปตท.จะไม่รับผิดชอบค่าเสียหายใดๆจากการนั้น สอง ดำเนินการกรอกข้อมูลเข้าร่วมธุรกิจแฟรนไชส์ร้านกาแฟ Cafe Amazon นอกสถานีบริการใน e-form ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คาเฟ่อเมซอน ดอท คอม หมวดแฟรนไชส์ สาม ขั้นตอนการพิจารณาจะใช้เวลาประมาณ สี่สิบห้า วัน นับตั้งแต่ปตท.ได้รับเอกสารครบถ้วน จากผู้สนใจลงทุนหลังจากนั้น ปตท.จะนัดสัมภาษณ์และหากผลการสัมภาษณ์ผ่าน ปตท.จะแจ้งรายละเอียดของเอกสารหลักฐานที่ต้องจัดเตรียมเพื่อใช้ในการทำสัญญาแฟรนไชส์ให้กับผู้ที่ได้รับสิทธิ์ทราบ สี่ ผู้ที่ได้รับสิทธิ์แฟรนไชส์จะต้องเข้าทำสัญญาให้แล้วเสร็จภายใน สามสิบ วัน นับตั้งแต่วันที่ได้รับอนุมัติสิทธิ์แฟรนไชส์ หากไม่ดำเนินการให้แล้วเสร็จตามระยะเวลาที่กำหนด ปตท.จะถือว่าสละสิทธิ์ ทั้งนี้ ปตท.ขอแจ้งให้ทราบด้วยว่าสิทธิ์ดังกล่าวเป็นสิทธิ์เฉพาะตัวไม่สามารถโอนให้กับผู้อื่นได้ ไม่ว่าจะทั้งหมดหรือบางส่วน เว้นแต่จะได้รับความเห็นชอบจากปตท.เป็นลายลักษณ์อักษรก่อน ห้า ผู้ได้รับสิทธิ์แฟรนไชส์จะต้องเป็นผู้ลงทุนก่อสร้าง ตกแต่งอาคาร และชำระเงินค่าวัตถุดิบ และอุปกรณ์ที่ใช้ภายในร้านตามรายการที่ปตท.กำหนด พร้อมทั้งชำระค่าธรรมเนียม และค่าใช้จ่ายตามที่ปตท.เรียกเก็บ ให้ครบถ้วนก่อนดำเนินการเปิดร้าน ค่าใช้จ่ายร้านในอาคารที่มีขนาด สี่สิบ ตารางเมตรขึ้นไป มีการคำนวณค่าใช้จ่ายออกมา จะต้องใช้เงินระหว่าง สองล้านสามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ถึง สามล้านเจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ส่วนหากเป็นนอกอาคาร ค่าใช้จ่ายจะอยู่ที่ระหว่าง สองล้านหกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ถึง สี่ล้านสองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท เงินที่ต้องจ่ายของสาขาทั้งสองรูปแบบประกอบด้วย ค่าก่อสร้าง งานตกแต่ง งานระบบ ค่าออกแบบอุปกรณ์ภายในร้านและยังมีค่าประกันแบรนด์ ค่า franchise fee หลังการเปิดร้าน ยังมีค่าใช้จ่ายทางด้าน ค่า royalty fee ค่า marketing fee สามเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายต่อเดือน ค่าเช่าเครื่อง พอส สองหมื่นสี่พัน บาทต่อปี มีอายุสัญญา หก ปี รีโนเวทร้านทุก สาม ปี หก ผู้ได้รับสิทธิ์แฟรนไชส์และผู้จัดการร้านต้องเข้ารับการอบรมล่วงหน้าก่อนดำเนินการเปิดร้าน หนึ่ง เดือน และต้องผ่านการทดสอบทั้งภาคทฤษฎีและปฏิบัติ จึงจะได้รับอนุมัติให้เปิดดำเนินการ เจ็ด ร้านกาแฟ Cafe Amazon บริหารงานภายใต้ระบบแฟรนไชส์ ดังนั้นผู้ได้รับสิทธิ์แฟรนไชส์ Cafe Amazon จะต้องให้ความร่วมมือกับปตท.และปฏิบัติตามเงื่อนไขในสัญญาแฟรนไชส์อย่างเคร่งครัด สำหรับนักลงทุนหรือผู้สนใจเปิดร้านกาแฟ Cafe Amazon สามารถดาวน์โหลดแบบฟอร์มแจ้งความจำนงขอเปิดร้านกาแฟ Cafe Amazon ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คาเฟ่อเมซอน ดอท คอม และยื่นแบบฟอร์มพร้อมหลักฐานประกอบการพิจารณาตามที่ระบุส่งมาที่อีเมล franchiseamazon at p t t p l c dot com หรือติดต่อเจ้าหน้าที่ Cafe Amazon ได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง ห้า สาม เจ็ด สอง สาม เก้า หนึ่ง หมายเหตุ บริษัทจะคัดเลือกผู้สมัครเบื้องต้น เพื่อออกสำรวจทำเลที่ตั้งจากคุณสมบัติและทำเลที่ตั้งที่ผู้สมัครได้กรอกในแบบฟอร์ม หากผู้สมัครท่านใดผ่านหลักเกณฑ์ตามที่บริษัทได้กำหนด บริษัทจะติดต่อกลับเพื่อนัดหมายวันและเวลาในการสำรวจพื้นที่อีกครั้ง ทั้งนี้เนื่องจากมีผู้สนใจสมัครซื้อแฟรนไชส์ Cafe Amazon เป็นจำนวนมาก บริษัทกลัวว่าผู้ซื้อแฟรนไชส์อาจจะถูกหลอกลวงจากมิจฉาชีพ จึงไม่มีนโยบายดำเนินการผ่านตัวแทน นายหน้าหรือบุคคลกลางใดๆสำหรับเพื่อนๆนักลงทุนที่มีความสนใจอยากจะลงทุนกับทาง Amazon ก็ได้รู้วิธีในการลงทุนกันไปแล้ว และสำหรับใครที่อยากจะบอกเทคนิคหรืออยากจะพูดคุยเกี่ยวกับกาแฟ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะคะ สำหรับท่านผู้ฟังที่ชื่นชอบและสนใจในเรื่องราวของธุรกิจ สามารถเข้าไปอ่านบทความเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaifranchisecenter ดอท คอม หรือรับฟังผ่านทางช่อง YouTube thaifranchisecenter และกลับมาพบกันใหม่ในบทความหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ